สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสถานีพ่อบ้านครับ วันนี้นะฮะผมก็มีโอกาสนะครับเดินเล่นในจังหวัดขอนแก่นบ้านผมเองนะฮะ ก็จะพามาดู อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของจังหวัดขอนแก่นนะครับ หลายคนก็ คิดว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยจะมีแต่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะมีอยู่ในหลายจังหวัดภาคอิสานนะครับ ร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นอุบลอะไรพวกนี้มีนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันเท่าไหร่นะครับ อย่างอันเนี้ยนะฮะเป็นของจังหวัดขอนแก่นครับ อยู่แถวศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะฮะ เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ แต่จริงๆมันชื่อเดิมเขาเรียกว่า อนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญนะครับ อยู่แถวถนน อะไร ผมไม่แน่ใจนะครับ นะฮะใกล้ๆกับ ทางไปเทศบาลแล้วก็ อยู่ตรง ศาลพ่อหลักเมืองใหม่นี่นะครับ ที่เขาย้ายมานี่นะครับ นี่นะครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ เป็นอนุสาวรีย์ทำสร้างขึ้นมาเพื่อรำลึก การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ สมัย 2475 นะครับ แต่ว่า ตัวอนุสาวรีย์เนี่ยสร้างหลังจากนั้นนะครับ คือราวๆ 2480 กว่าๆเนี่ย81 85แถวนี้ นะครับ ผมก็จำตัวเลขไม่ได้นะครับ เป็นการเรี่ยไรเงินโดยคนขอนแก่นเองนะครับ เพื่อที่จะ สร้างอนุสาวรีย์ขึ้นมาเพื่อเป็นการเชิดชูรัฐธรรมนูญของเรานะครับ นี่นะครับก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับว่าขอนแก่นเราก็เคยมีอนุสาวรีย์ ไม่ใช่ก็เคยมี ก็มีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเหมือนกันนะครับ นะครับขอนแก่นก็มีความยึดมั่นใน นะฮะรัฐธรรมนูญครับ นี่นะครับ อากาศดีครับวันนี้เย็น นี่นะครับ ก็เล่าสู่ฟังครับเล็กๆน้อยๆครับเป็นเกร็ดครับประวัติศาสตร์ครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ